ขอขับหน่อยได้ไหมครับ ยังไม่พอนะขับขอขี่ด้วยนะ มันชื่อรถนี่หว่ารถโอเปิล ใช่ป่ะ โอเปิลก็รถออสเตรเลียนะครับโอเปิลใช่ป่ะหรือเยอรมันเนี่ย โอเปิลโอเปิล โอ้ยลุงก็เพี้ยนแล้วไม่ได้ <laughs> มานานแล้ว น่าจะเป็นออสเตรเลียครับโอเปิลนะครับ เป็นตกขาวอุ้ยเขามีตกเขียวนะ เป็นตกขาวไม่หายเลยกินยาก็แล้วทำไงดีโอ้ very easy สำหรับลุงนะครับ สบายมากตกขาวตกเขียวเนี่ยสบายเหลือเกินนะครับ นะ เอานะพร้อมนะแนะนำแล้วนะ ง่ายๆไม่เกิน1 หรือ 2 นาทีก็ยังได้ด้วยซ้ำน้ำครับท่าน ดื่มเข้าไปธรรมดาเนี่ยกึกกึกกึกเนี่ยเอา3 กึก กึกที่3อมเอาไว้ก่อน ว่าแล้วก็สูดหายใจเข้าไปทางจมูก กลืนทั้งลมและน้ำเข้าไปในช่องท้อง แล้วก็กลั้น กลั้นแล้วก็ก้มก้มมากๆก้มนั่นนะก้มให้มันหัวเข่า ชนหน้าผากได้ยิ่งดีแล้วก็มือเนี่ยโกยหน้าท้องเนี่ยโกย กดกดแบบโกยๆนะฮะโดยเฉพาะยิ่งที่กระเพาะปัสสาวะเนี่ย นี่แหละนั่นแหละมันใกล้ๆสามเหลี่ยมทองคำหรือว่าตรงสามเหลี่ยมทองคำก็ได้วะ โอเคไหมนั่นแหละฮะกดเข้าไปครับกดนิ่งๆครับไว้ แล้วก็ยืดตัวขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับผมจืด เงยหน้าขึ้นไปบนหนุนหลังคาบ้านสายซ้ายขวาขวาซ้ายเห็นไหม เห็นไหมฮะเห็นไหมครับ อย่าให้เกิน5 วินาทีว่าแล้วก็สาวเลย โซยสาวแบบนี้ <laughs> โอเคไหม หายใจไปปืดปาดปืดปาด ขนลุกจู้จ้าจู้จ้าเลยครับสุดแล้วก็ เฮ้ย ท้องน้อยมันเบาวิวเลย และนั่นแหละฮะเป็นที่มาของคำว่าไอ้ที่มันเคยตกขาวตกเขียวมาก่อนแล้วนั่นนะ เฮ้ย มันจะหายไปได้นะ เอาถ้าไปหาเขาใช่ไหม เอาอะไรก็ไม่รู้ไปสอดเข้าไปตรงนั้นน่ะ โอเคไหม สอดแล้วสอดอีก สอดจนกระทั่ง ไม่ไปไม่ไปนะ รู้เองนะใช่ไหมครับไอ้นี่ไม่ต้องสอด ทำตามที่ว่านี้ครับท่าน แล้วคุณจะรู้ว่า เปลี่ยนจากโอเปิลไปเป็นเบนซ์ไปเลยงานเนี้ย <laughs> โอเคไหมล่ะโอเคยินดีด้วยครับที่ใช้บริการลุงหงอกและ คณะทำงานนะครับก็หวังว่า ลองนำเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ตนถ้าได้ความประการใดก็อย่าลืมนะ พิมพ์มาบอกหน่อยหรือบอกเพื่อนฝูงญาติมิตรต่อๆไปเป็นประโยชน์ร่วมกันในโลกใบนี้ครับผม